เจริญสุขทุกคน นะ สำหรับผู้ฟังกันอยู่ ชมอยู่ ศึกษาอยู่ วันนี้เรามาต่อ คลิปที่แล้ว มาถึงคลิป ถึงสกะเนาะถึงสก ทาคามี อันนี้ ดูว่ามันง่ายนะแต่ว่า ผู้ที่ยากก็มีผู้ที่ง่ายก็มี นะ สกทาคามีเนี่ย ความโกรธจะเบาบาง ผู้ใดมีความโกรธเบาบางเหลือน้อยที่สุดคนนั้นแหละ คือสกทาคามี อันนี้ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีขีดวัดของเราอยู่มีข้อวัดของเราอยู่คือสังโยชน์ สังโยชน์ ละสังโยชน์สามได้ก็โสดาบันละสังโยชน์สามได้ก็สกทาคามีแต่ความโกรธ เบาบาง เหลือน้อย ทีนี้ พอเราเข้าถึง สกทาคามีแล้ว ความโกรธเบาบางไปมากแล้วเหลือน้อยที่สุดอย่างนี้ เราก็พิจารณาตัวเองอยู่ว่า อันนี้มันใช่หรือไม่ใช่ ต้องดูนานๆนะไม่ใช่ว่า เข้าไป แตะปุ๊บแล้วว่าตัวเองได้เลยไม่ใช่นะ ต้องดูมันนานๆเป็นปีๆนะจะบอกให้ ว่ามันจะมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งกำเริบขึ้นมาไหม ไอ้ความโกรธเนี่ย เดี๋ยว อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอุเบกขาก็เลยฌานสี่เนี่ยอุเบกขาเนี่ย ผู้ที่ได้อุเบกขาแล้วได้ฌานทั้งสี่ได้อุเบกขาแล้วเนี่ย ก็ดูมันนานๆไม่ใช่ว่าได้แล้วจะไปคุยโม้โอ้อวด อันนี้ผิดนะ ไม่น่าพูด ต้องดูมันก่อนดูมันนานๆดูมันไปเรื่อยๆ ดูไปจน อย่าว่าถึงที่ นั้นนั่นถึงนี่ คืออุเบกขาเนี่ยมัน น่าจะตามส่งถึงนิพพาน นะ ความนิ่งความเฉยเนี่ย ดูส่วนอื่นดูส่วนอื่นส่วนประกอบส่วนอื่นในเราเนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ย อันไหนมันดับไปอันไหนมันเหลืออยู่อย่างเงี้ย มีให้ดูอยู่นะ ตัวเองต้องดูตัวเองนะรู้ตัวเองสิมันมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นมา ถ้ามันมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นมาอารมณ์ที่ไม่ชอบธรรม ก็แสดงว่ามันยังเหลืออยู่ยังมีอยู่ ยังไม่สะอาดยังไม่หมดจด ยังไม่สิ้น ยังไม่ดับเย็น ดับยังไม่เย็นว่างั้นเถอะดับร้อนๆอยู่ <laughs> ดับร้อนๆเนี่ยมันยังกำเริบขึ้นมาอีกได้อยู่นะยังมีอยู่นะ คิดว่าเป็นปีๆแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย พอเดินผัสสะเข้าหนักๆเนี่ยมีนะ เราต้องเฝ้าระวังมันให้ดีมีสติมีสัมปชัญญะรอคอยมันดูมัน ไปแตะอะไรนิดหน่อยก็ว่าตัวเองได้เนี่ยอันนี้อย่าพึ่งรับรองนะ <laughs> อย่าพึ่งไปพยากรณ์ว่าตัวเองเนี่ยได้นะ เดี๋ยวมันมี อะไรอะไรเกิดขึ้นมาแล้วโอ้ยก็ยังเหลืออยู่เนี่ย นานต้องดูตัวเองต้องดูนานๆดูไปเรื่อยๆอ่ะ ขัดเกลาเผามันเรื่อยๆเลย นะ ก็พอได้สกทาคามีแล้วแต่เรายังไม่กายยังไม่แตกทำลาย ถ้ากายแตกทำลาย เมื่อไหร่เมื่อนั้นเราจักไปสู่เทวดา แล้วก็ตายจากเทวดาก็เข้านิพพานอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อกายเรายังไม่แตกทำลายอ่ะ ยังครบบริบูรณ์อยู่ เราก็เดินต่อสิ เดินมรรคเข้าสู่อนาคามี สิ้น สังโยชน์เบื้องต่ำห้า นั่นแหละถึงจะได้อนาคามี สังโยชน์เบื้องต่ำห้านี่มีอะไรบ้าง นะ ต้องเข้าไปศึกษาต้องเข้าไปรู้ เข้าไปจำมาไว้ว่าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วก็ฟังไป เรื่อยๆให้เข้าใจ ในแต่ละข้อละข้อละข้อ เมื่อสกทาคามีละได้แล้วสาม อนาคามี ละมาได้แล้ว สามเป็นสกทาคามีก็เดินมรรคเข้าสู่อนาคามี เดินทางเข้าเดินมรรคมรรคคือหนทาง เดินมรรคเข้าสู่สกทา อนาคามี อนาคามีมรรค ยังเข้าไม่ถึงผลนะ เดินทางอยู่กำลังประพฤติปฏิบัติ สังโยชน์ เหลืออยู่2ข้อ จะครบ5นะ นอกนั้นได้มาหมดแล้วสกทาคามีก็ได้แล้วก็จะเดินมรรคเข้าสู่ อนาคามี อนาคามิมรรคอนาคามิผล ได้ผลหมดแล้วก็โอเคจบอนาคามี ก็สิ้นสังโยชน์5ได้เป็นอนาคามี เป็นยังตัวเป็นๆอยู่นี่แหละ กินข้าวกินน้ำได้อยู่นี่แหละ ไป ปฏิบัติธรรมได้อยู่นี่แหละเป็นอยู่ตอนนี้แหละ เป็นไปได้ เป็นได้เลย นะ สังโยชน์3ดับมาแล้ว เหลือสังโยชน์5เหลือ2ข้อจะเป็น5ข้อเป็นสังโยชน์5 2ข้อมีอะไร กามฉันทะ ข้อที่4กามฉันทะเนี่ย ถ้าจะ ตีความหมายก็ประมาณจะ พอใจในกาม อยู่ในกามพอใจในกามกามฉันทะฉันทะคือความพอใจกำหนัด อย่างลงมั่น กำหนัดพอใจ กามฉันทะมีการพอใจในกาม กามคุณอะไรใดก็แล้วแต่ ไม่ใช่กามทางเพศนะ อย่างเดียวนะไม่ใช่กามทางเพศนะ ก็รวมๆกันอยู่นั่นแหละ กามคุณ กามคุณ5เนี่ย กามฉันทะ อีกข้อที่5พยาบาท บอกตรงตัวเลยเรามีทุกคนในพยาบาทเบียดเบียนกันนะใช่ไหม นะพยาบาทเบียดเบียนนะพวกนี้ กามฉันทะพยาบาท ก็ไล่มาตั้งแต่ นะอะไรนะสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพระตาปามาสกามฉันทะพยาบาท5ข้อ อันนี้เป็นโอลัมพาชิยะสังโยชน์5เบื้องต่ำ ทีนี้ อนาคามีเนี่ยจะสลับซับซ้อน อยู่มากนะ สลับซับซ้อนอยู่มาก คนจะมางงอยู่ตรงนี้ อนาคามี5จำพวก เนี่ยมันจะงงอยู่ตรงนี้5จำพวกไหนบ้างอย่างเงี้ย อันนี้เราอย่าเพิ่งรู้เลย เพื่อต่อไปเราจะเอามาให้รู้ทีละข้อทีละข้อทีละข้อทีละจำพวก ห้าคนเนี่ย5จำพวกนะ อนาคามี5จำพวก พวกสุทัสสาสุทัสสีอวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีหรือไล่ขึ้นไล่ลงอย่างไรนี่แหละ พวกเนี้ย4จำพวก5กับอนาคามี เป็น5จำพวกอยู่ในกลุ่ม อนาคามีทั้งหมด5จำพวกนี้ อายุต่างกัน อินทรีย์ต่างกันนะ คนจะอยู่นานอยู่ไม่นาน ครบอายุไม่ครบอายุอยู่กึ่งอายุอยู่ตลอดอายุไข ของอนาคามี ถึงจะ ได้ไปเกิดใหม่ ไม่ได้ไปเกิดหรอก อนาคามีเนี่ยตายแล้วก็ลง ไม่ได้ลงนรกนะ เข้านิพพาน ถ้าเข้าถึงอนาคามีแล้วเนี่ย มีสิทธิ์อ่ะไม่ได้กลับมาเกิดอ่ะ ถ้าพวกที่จะไม่ต้องกลับมาเกิดเนี่ยก็ต้องเข้าให้ถึง อนาคามีสังโยชน์5เนี่ยสิ้นสังโยชน์5เนี่ย โอลัมพาชิยะสังโยชน์5เนี่ย ทีนี้ สังโยชน์มี10นะ สังโยชน์มี10ในระหว่าง5ข้อเนี่ย จะมีทั้งกลุ่ม โสดาบันกลุ่มสกทาคามี กลุ่ม อนาคามี อยู่ในสังโยชน์5ข้อนะ โอลัมพาชิยะสังโยชน์5เบื้องต่ำ ทีนี้เราเดินมรรคเข้าสู่เข้าสู่อนาคามีเดินกี่วันกี่เดือนกี่ปี หรือจะเดิน3วัน7วัน7เดือน7ปี หรือจะเดิน คราวเดียวให้ถึงอรหันต์เลย เดิน3วันนะ หรือ7วันพวกนี้ เดินมรรคเนี่ยขึ้นอยู่ที่การเฉลียวฉลาดของคนเราอ่ะ หนึ่งละ หนึ่งการฉลาดสอง ขยัน หมั่นเพียร จะเดินทางได้เร็ว นะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองจะเดินช้าเดินเร็ว นะ ทีนี้ <coughs> เดินไปเรื่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆทิ้ง อะไรอ่ะทิ้งสังโยชน์อ่ะ ทิ้งอาสวะทิ้ง อะไรหลายๆอย่างอ่ะที่มันมีอยู่ในตัวเราเนี่ย เอาทิ้งให้หมดอ่ะ อารมณ์ต่างๆพวกนี้ให้ทิ้งไป อย่าไปยึดยึดเป็นสังโยชน์ทันที ทำไมถึงได้ยึดอ่ะคือมันพอใจอ่ะพอใจก็ยึดเลยยึดก็เป็นสังโยชน์เลยตัวสังโยชน์คือความพอใจ เป็นตัวสังโยชน์ แล้วบุคคลผู้ปฏิบัติเนี่ยพระก็ตาม ฆราวาสญาติโยมคฤหัสถ์ไหนๆก็แล้วแต่ ต้องมีสังโยชน์ทั้งหมดเลย10 ข้อ 10 อย่างอยู่ในตัวเรา อยู่ในอารมณ์เรานี่แหละ อยู่ในกายเรานี่แหละ อยู่ในวิญญาณเรานี่แหละ วิญญาณไป ชอบพอใจแล้วก็ไปยึดเลยก็เป็นสังโยชน์เลย นะ วางอารมณ์ตัวเองได้ไหมวางความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เนี่ยได้ไหม ถ้าได้ก็โอเค ไปได้ ถ้าปล่อยไม่ได้วางไม่ได้อะแม้แต่โสดาบันก็ไม่ได้แตะ เนี่ยสังโยชน์พวกนี้ จำไว้นะ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพระตปามาส แล้วก็ กามฉันทะพยาบาท เคยพยาบาทอะไรไหม เคยจะพยาบาทจะฆ่าคนโน้นจะบาดเบียดเบียนคนนี้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ แต่อยู่ใน สังโยชน์นี่ เอา พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้แค่ พยาบาทเท่านั้น แต่มันเป็นขบวนการของมันนะพวกนั้นนะ พอเข้าถึงสกทาคามีแล้ว สิ้นอะไร สิ้นสังโยชน์ห้า พวกนี้จักไม่มีเลย พวก ห้าข้อเนี่ย อยู่ในตัวบุคคลนั้น ดับหมดแล้ว สิ้นแล้ว สังโยชน์ห้า ก็ได้ อนาคามี อนาคามิผล เดินมรรคแล้วก็ได้ผล ได้มรรคแล้วก็ได้ผล เดินมรรคแล้วก็เข้าถึงผล เหมือนทำนา ทำนาแล้วก็จะได้รับผลมันคือไปเกี่ยวเอาเมล็ดมันน่ะ หรือทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะ มัน งอกเงยขึ้นมาให้ได้รับมรรคผลของมันน่ะ อันนี้เราทำเราก็ได้รับมรรคผลของเรา เหมือนกันน่ะ ไม่ทำนะ ไม่ได้ เหมือนกันเลย อยากได้ข้าวอ่ะ ไม่ทำนา อยากได้ข้าวเยอะๆเนี่ย ไม่ทำนา จะไปหาเอาที่ไหน จะไปเอาอย่างไร มันถึงจะ ให้ผลมัน ให้ผลออกมา แต่หาเงินมากๆใช่ไหม หาเงินมากๆก็มาซื้อ ก็เลยได้รับผลตรงที่ ซื้อมาไว้ นั่นแหละผลเกิดแล้วจากเงินตรงนั้น จากที่เรา ใช้ หยาดเหงื่อแรงงานเข้าไปรับจ้างหาเงินหาทองมา แล้วก็มาซื้อข้าวมาไว้ นั่นแหละ ผลของการกระทำ ได้หมดอะ ใช่หมดเลย ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นแหละ ทำชั่วก็ได้ชั่วแหละ มาเป็น <laughs> อารมณ์ เนาะ ทำดีก็ได้ดีแล้วมาเป็นอารมณ์ ก็นี่ไง ก็คงจะเข้าใจเนาะ เดินขึ้นไปถึง อนาคามิผล แล้วทำอย่างไร เมื่อ กายยังไม่ได้แตกทำลาย ยังไม่ได้ตายว่างั้นเถอะ ได้ อนาคามีแล้ว เดินต่อแล้วทีนี้ เดินมรรคต่อจะเพื่อจะเป็น อรหัตตมรรค ไม่ใช่เป็นอนาคามีนะ พอออกจากก้าวออกจากอนาคามีจะเดินทางต่อเนี่ย ก็เรียกว่า อรหัตตมรรค อรหันต์น่ะ แต่ยังเดินมรรคอยู่อรหัตตมรรค เดินมรรคอยู่ยังไม่ได้ผล ยังไม่ได้อรหัตผล อรหันต์น่ะ ยังไม่ถึงอย่างเงี้ยอยู่ในอีก5ข้อ มรรค เดิน ผู้เดียวเลย5ข้อไม่มีใครไปร่วมเลย โสดาบอกดาบันสกทาคามีก็ได้มาไม่มาร่วมมีแต่อนาคามีเท่านั้นที่จะเดินมรรคเข้าสู่ อรหัตผล อันนี้ คงเข้าใจเนาะ ก็ คลิปนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วเราไม่ค่อยจะเราพูดเฉพาะเป็นขั้นตอนขั้นตอน มาตั้งแต่สัทธานุสารีธรรมานุสารีโสดา สัตตกตุประมังโสดา โกลังโกละโสดาเอกพีชีขึ้นมาจนยันถึงสกทาคามี เป็นขั้นเป็นตอนขึ้นมาอยู่ แต่เรา รวบมาเอาแค่สี่ขั้น สี่ขั้นตอน คือ อริยบุคคลเนี่ยมีแค่อยู่สี่ ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่งโสดาบันเป็นอริยบุคคล หรือพระอริยะ สองสกทาคามีก็เป็นอริยบุคคล สามอนาคามีก็เป็นอริยบุคคล สี่อรหันต์ก็เป็นอริยะ พระอริยะแล้ว ไม่มีอรหันต์บุคคลเนาะ มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลน่ะ เดี๋ยวนี้ ยังไม่มีมั้ง หรือจะมี แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีอยู่นะ อรหันต์ตัวเป็นๆอยู่ทุกวันเนี้ย ทีนี้ แล้วก็จบเพียงแค่นี้ขออนุโมทนาสาธุการ กับผู้ชมผู้ฟังผู้ปฏิบัติ ให้นำธรรมนี้ ของพระศาสดานี้ ที่เรานำมาเผยแพร่ ถ่ายทอด เรียบเรียง มาให้ นำไปประพฤติปฏิบัติศึกษาตาม อนุโมทนาสาธุ สาธุทุกคน